ชุมแพพลเมืองนาแน่น
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแพนะคะ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแพท่านพัฒนาการอำเภอท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่นสาขาชุมแพนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน เลขานุการองค์การบริหารส่วนตำบลท่านประธานสภารองประธานสภาท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลรวมถึงคณะเจ้าหน้าที่นะคะของอบต.ชุมแพและสมาชิกสภาอบต.ทุกท่านท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านและผู้เข้าร่วมงานในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทางอบต.ชุมแพนะคะรวมถึงทางท่านกำนันชุมแพที่ได้เชิญนายให้มาเป็นประธานในพิธีของ พิธีเปิดโครงการสืบสานประเพณีสรงน้ำพระนอนในวันนี้นะคะซึ่งตามที่ท่านนายกได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์เราก็ทราบดีแล้วนะคะว่าเป็นประเพณีที่เราสืบทอดกันมา นานนะคะ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของนายนายจำได้ปีแรกนายก็มา บวงสรวงที่นี่เป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอชุมแพ อยากให้พวกเราทุกคนได้ ภูมิใจแล้วก็รักษาอนุรักษ์ไว้นะคะ สิ่งที่จะฝากกำนันก็คือทำการบ้านให้นายหน่อยปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ ที่จัดประเพณีมาช้านานต้องนับให้ได้ว่า เท่ากับอายุของอำเภอชุมแพซึ่งจะครบรอบ 80 ปีในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นายไม่รู้ใครเก่ากว่ากันนะคะอันนี้ก็ต้องไปดูมันเป็นสิ่งที่เราควรค่าที่จะอนุรักษ์ไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังนะคะก็ต้องขอบคุณทางอบต.ชุมแพทางท่านกำนันพี่น้องชาว ชุมแพทุกท่านที่ได้อนุรักษ์สืบสานประเพณีสรงน้ำพระนอนนะคะที่จะทำให้ประชาชนรุ่นหลังแล้วก็ทั่วไปนะคะได้รู้จักและก็อนุรักษ์สืบสานประเพณีอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถือรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเขตพื้นที่ของอำเภอชุมแพ ได้โปรดอำนวยพรให้ทุกท่านนะคะและคณะกรรมการดำเนินงานพี่น้องประชาชนชาวอำเภอชุมแพตำบลชุมแพ ประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปและขอให้การจัดการงานในครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการค่ะขอขอบคุณค่ะ
ประธานจัดงาน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสานประเพณีสรงน้ำพระนอนในวันนี้
ตุ้มพี่แน่สาวตุ้มแพเอ้ยตุ้มพี่แน่สาวตุ้มแพเอ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ ขอเหล่าเด็ดให้คอยจักโอขอเหล่าโท ให้คอยจักจอกคนบ้านนอกคอยอยู่บ้านหันมาเที่ยวงานบ้องไฟสุมเพ เมียงสุมเพก็จังหวัดขอนแก่นแก้มเป็นเว้นสาวเมียงสุมเพ โอ้ โอ้โอ้ ตุ้มไอแน่สาวสุมแพเอ้ยตุ้มไอแน่สาวสุมแพเอ้ยโอ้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  โอ้กะสิโอ หักเจ้าดีก็ลงเสมาใส ลูกสาวไผ่สมัยอาจลาดเบิ่งผัดผาดว่าแม่นนางสาวไทยใกล้เข้าไปใจกวยตรงเตงร้องเพลงรักกันดีกว่าพี่ให้สัญญาก็จะรักคนดีสบู่ลายยาสีฟันแป้งน้ำมันพี่จะซื้อมาเป็นของฝากเข็มขัดหน้ากระโปรงก็มี ฮักกันฮักกันแน่แน่ฮักสาวซุ้มแพปักดวงฤดี ซุ้มแพบนละเมืองนาแน่น ดินแดนต่อแคว้นภูเวียง ภูเขียวอยู่ทิศเชียงเชียงติดทางเมียงก็เกษตรสมบูรณ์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 ติดทางเมียงก็เกษตร